งานออฟฟิศหลายคนคงรู้ว่ามันไม่ง่ายเลย
ชีวิตผมอะมันไม่ง่าย
และหลายคนคงเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
สมคิดตอนบ่ายผมมีประชุมเตรียมเอกสารผมด้วยนะ อ้อผมขอเอสเปรสโซ่เย็นแก้วหนึ่ง หวานน้อย
หวานน้อยครับ ฮะ เฮ้ย น้องครับเอาเอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อยแก้ว
เครื่องเสียค่ะ
เสีย น้องเอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อยแก้วหนึ่ง อีกนานไหม โอ้
ใช่ครับงั้นเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องสัญญากันดีกว่า
กาแฟครับ
สมคิด งานที่ผมสั่ง ได้ยัง
ถ้าจะยากขนาดเนี้ยนะ Dropdrink ฮะ บริการส่งถึงที่ดาวน์โหลดฟรีทั้ง iOS และ Android